เดินมาเร็วๆสิแกนี่ก็ชักช้าอยู่ได้
จะรีบอะไรนักหนาต้นไม้ไม่หนีไปไหนหรอก
โอ้ยพูดดีๆหน่อยก็ตีปากแตกเลยเรียกท่านดีๆหน่อยของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ สาธุ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะที่แห่งนี้ลูกขอให้ลูกมีผัวสักทีด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ
แหมอกหักไม่ถึงเดือนพาฉันมาหาที่มูอีกแล้วนะ
มูไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวนี้นะคนดีๆอ่ะหายากกว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีก เทพแห่งความรักแห่งต้นไม้นี้ขอให้ท่านส่งผู้ชายสูงยาวเข่าดีมีบ้านมีรถมีที่ดินรวยง่ายไม่โกหกไม่เจ้าชู้แล้วก็ไม่ผีเข้า แล้วก็ไม่ทำของใส่ลูกด้วยเถิดสาธุ
ขอให้เจอเนื้อคู่ คนที่รักฉันจริง
เมื่อกี้ลมพัดแรงจังหรือว่าฉันคิดไปเองวะ
คงงั้นละมั้ง
งั้นเรากลับกันเถอะไว้ถ้าฉันสมหวังนะจะเอาผ้าสามสีมาผูกให้สักสิบรอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตะลึงในความหล่อของผมเหรอ
ฮะ แกว่าอะไรนะ
เปล่าอะ
แล้วนี่แกแต่งตัวอะไรเนี่ยผีเข้าเหรอ
อยากลองเปลี่ยนลุคดูบ้างอะ
อ๋อ แล้ววันนี้แกจะกินอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันทำให้
ถ้าฉันเป็นผู้ชายอ่ะ เธอจะเลือกฉันไหม
มาไม้ไหนเนี่ย
เธอชอบไปนั่งเล่นที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม
แกรู้ได้ไงฉันไม่เคยบอกใครเลยนะ
เธอนั่งพักก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาให้
เป็นอะไรของมันวะ จู่ๆก็พูดเหมือน
โอ๊ย ทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ยหน้าเยิ้มหมดแล้ว โอ๊ยร้อนวะ โอ๊ย เอาแล้วฉันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย อ๋อแล้วแกมามองฉันทำไมเนี่ยมันเห็นผีเลย
เปล่าอะ
เมื่อก่อนเราชอบมานั่งเล่นที่ใต้ต้นไม้ต้นนี้บ่อยมากเลยนะ แล้วเธอก็ชอบเอาดอกไม้อะ มาเหน็บไว้ที่โคนต้นด้วย
ข้าขอถอนคำสาบาน ฉัน ฉันละ
อะไรเนี่ยอยู่ๆก็เย็นวาบขึ้นมาเลย
เมื่อกี้ใครอะ
ก็ฉันไงอะไรของแกเนี่ย กลับไปร้านเถอะฉันร้อนนะไม่ไหวแล้วไป
นี่แกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ย
อ้าวทำไมล่ะคะคอลเลคชันใหม่เลยนะปลุกเสน่ห์ซ่อนเร้นสไตล์ตัวแม่ไง
เมื่อวานกับวันนี้คือคนเดียวกันไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะฉันก็เหมือนเดิมไหมสวยใส่ใจซ่ากาบาทุกสถานการณ์ไง
แกจำอะไรเมื่อวานไม่ได้เลยเหรอ
ฉันก็แค่ ฝันว่าอยู่ในร่างคนอื่นแล้วก็มีความสุขเวลาที่มองแกอ่ะแต่พอฉันตื่นมานะเฮ้ยขนลุก
แกแน่ใจนะว่าแค่ฝัน
อืม หรือว่า ฉันเริ่มมีเซนส์เรื่องความรัก
ฉันว่าแกน่าจะโดนเข้าสิงจริงๆอะ
นี่วิญญาณที่ไหนจะกล้ามาเข้าร่างสวยๆแบบฉันล่ะคะ
ในที่สุดก็มาสักทีนะ ข้ารอเจ้าอยู่
รอฉัน รู้จักฉันด้วยเหรอคะ
ต้นไม้นี้ผูกพันกับความรักในอดีต เนื้อคู่ของเจ้ายังรอเจ้าอยู่ แต่อยู่ในมิติความทรงจำ เขายืมร่างเพื่อนของเจ้า เพราะเขาเป็นคนที่เจ้าไว้ใจที่สุด
แสดงว่าเมื่อวานมันคือเรื่องจริงใช่ไหม
บางครั้ง ความรักก็เดินทางไกลแต่ไม่เคยหลงทาง ถ้าใจยังจำกันได้
ทำไมข้าต้องโดนจับคลุมถุงชนกับคนรวยด้วย ข้าขอถอนคำสาบาน เพราะข้าไม่มีสิทธิ์รักใครได้อีกแล้ว
นุ่น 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 ต้นไม้ต้นนี้ต้องอยู่ต่อ เจ้าต้องเป็นพยานให้ข้ากับนุ่น เฮ้ยเฮ้ย
บางนา บางนา นาย
เรามีเวลาไม่นาน แต่เราอยากให้เธอรู้ว่า เราไม่เคยโกรธเธอเลยที่เธอถอนคำสาบาน
แถมนายยังปกป้องมัน จนวินาทีสุดท้าย
เราอาจจะไม่ได้รักกันในโลกนี้ แต่เธอจะได้เจอรักที่ดีอีกแน่
ขอบคุณนะนาย
อ้าว แล้วแกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็มาตั้งนานแล้วไงจำไม่ได้หรอ
โอ๊ยนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฉันจำได้ว่ายืนกวาดห้องอยู่ตรงนั้นแล้วทำไมฉันมายืนอยู่ตรงนี้แล้ววะ โอ้เรื่องนี้แกจะยืนยิ้มอีกนานไหมเนี่ยไปมาช่วยฉันกวาดห้อง อืม ความอยู่คนเดียวต้องนานแล้วเอาถือ อืม ดิฉันไปเอาผ้าถูพื้นมาถูก่อน เร็ว
จ้า พอใช้ได้ก็ใช้ใหญ่เลยนะ
โอ้โหใช้นี้ใช้หน่อยทำเป็นบ่นนะเดี๋ยวนี้ อืม ต่อไปนี้อ่ะถ้าแกจะมีแฟนต้องผ่านฉันก่อนนะ
โอเค ฉันจะส่งเขาไปสัมภาษณ์แกก่อนคนแรกเลย
ดีมากฉันจะถามยิ่งกว่าสัมภาษณ์งานอีก
ทานให้อร่อยนะคะ แกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ย
น่าเบื่อพวกไม่เข้าใจแฟชั่น
ฉันว่าแฟชั่นไม่เข้าใจแกมากกว่า
ฉันแต่งตัวมาสวยขนาดเนี้ยถ้าผู้ไม่มองก็ให้มันรู้ไป
ที่เขามองอ่ะเขาอยากจับแกไปโรงพยาบาลนะดิ
จะพาฉันนี่นะไปโรงพยาบาลฉันว่าพาฉันไปคลินิกเสริมความงาม
บางทีคนที่รักเราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่กับเรา แต่เพื่อเตือนสติให้เรากล้ารักตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก
ฉันลืมบอกแกไปหมวกฉันเปลี่ยนไฟได้ด้วยนะ อันนี้สวยไหม แกว่าผู้ชายเขาจะมองฉันปะ